นี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะครับ ตอบคุณน้ำฝนว่าวัด ที่ดินของวัดเหมือนที่ดินเอกชนเลยครับ คือวัดเป็นนิติบุคคลนะ วัดไม่ใช่สถานที่ราชการ วัดไม่ใช่ที่สาธารณประโยชน์ ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปในวัดได้นะ วัดเป็นสถานที่หวงห้ามนะ วัดมีอำนาจบริหารจัดการทรัพย์สินของวัดทุกอย่างครับ วัดจะปิดก็ได้ วัดเมื่อวัดเป็นนิติบุคคล สามารถมีที่ดินได้ตามกฎหมาย มีโฉนดทุกอย่างได้หมดโฉนดวัดก็มีเราก็ไปแจกโฉนดวัดกันประจำอยู่แล้ว ออกโฉนดให้วัด ในเมื่อวัดมีโฉนด วัดก็ถือโฉนดเหมือนเอกชนทั่วไปครับ อ่า แต่ว่ามันเป็นสมบัติของวัดใครใครเอาไปไม่ได้ไง เจ้าอาวาสย้ายไปก็เอาไปไม่ได้ ก็เป็นของวัดถูกไหมเออเราก็อุ่นใจหน่อยว่าเออ อ่ายังไงเมื่อเป็นโฉนดของวัดแล้ว มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นได้ มาตอบคำถามคุณน้ำฝนว่า คุณน้ำฝนเดินมาในที่วัด ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว ถ้าเป็นที่เอกชนเนี่ย คุณน้ำฝนน่ะ ได้ภาระจำยอมโดยอายุความเลยนะ ก็คือสามารถไปร้องขอต่อศาลให้ได้ภาระจำยอมใน คุณน้ำฝนเดินออกได้ตลอดเลย แต่ถ้าเป็นที่ดินวัด ไม่สามารถ อ้างภาระจำยอมได้นะครับ ก็เรียกว่าถ้าเป็นที่วัดไม่ได้ฮะ เพราะเขามีกฎหมายพิเศษคือพรบคณะสงฆ์ฮะไม่สามารถยกอายุความขึ้นต่อสู้กับวัดได้ ไม่สามารถ ไปฟ้องเอาที่วัดมาเป็นภาระจำยอมได้ ไม่สามารถใช้ที่วัดเป็นทางเข้าออกโดยพลการได้ คือเขาคุ้มครองวัด ตอบคุณน้ำฝนว่าวัดปิดได้ครับ วัดปิดได้ครับ แต่ถ้าคุณน้ำฝนไม่มีทางออก อันเนี้ยอาจจะขอเปิดทางจำเป็น แต่ก็ไม่ได้ทำให้ที่ของคุณน้ำฝนมีทางออกนะครับ คุณน้ำฝนเดินเข้าเดินออกได้เขาเรียกทางจำเป็น แต่จะไปฟ้องเรื่องภาระจำยอม หรือใช้เป็นทางเข้าออกอย่างถาวร หรือให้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 เป็นทางสาธารณะ ที่ดินของวัดไม่ได้เลยนะก็มีกฎหมายพิเศษคุ้มครองนะครับ เพราะฉะนั้นตอบคุณน้ำฝนว่า วัดไม่ได้เป็นที่สาธารณประโยชน์ แล้วก็ไม่ได้เป็นสถานที่ราชการทั้งสองอย่างครับ เป็นสมบัติของวัดซึ่งมีกฎหมายพิเศษ คือพรบคณะสงฆ์คุ้มครองต่างหากเลยครับ